อ่าครับผมอันนี้เป็นบ้านไม้ไผ่ ขนาดอ่ากระทัดรัดเนาะ หลังนี้อ่าไซส์เท่าไหร่พี่ลืมไปละ อ๋อครับผม เนี่ยเป็นเป็นระเบียงแต่ว่าบ้านทุกหลังนี้นะครับจะเน้นเสาใหญ่ทั้งหมดเลยระเบียงความแข็งแรงแข็งแกร่งนี้อ่ารับประกันได้เลยครับนี่อันนี้ก็กุภายในอยู่สองชั้นเหมือนกันขนาดเล็กๆเนาะ ขนาดที่ว่าทำเป็นรีสอร์ทเป็นทำเป็นโฮมสเตย์อย่างเงี้ยครับผมอ่าแล้วก็รับดูแลให้พี่ๆด้วยเนาะมีประตูคล้ายๆกับไอ้สไตล์บ้านหลังใหญ่นั่นแหละครับแต่ว่าย่อขนาดลงมา ย่อขนาดลงมาอยู่นิดหนึ่งนะครับผมหลังนี้ก็จะราคาก็แบบเบาๆครับผมราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ อ่าพี่ๆคนนี้คนไหนที่ว่าชื่นชอบในงานไม้ไผ่นะครับ ก็ลองเข้ามามาดูได้นะครับเนี่ย ไผ่อัด ตอนนี้ก็จะมาทำบ้านเป็นเน้นเป็นบ้านไผ่อัดซะมากกว่าลองดูเผื่อพี่ๆคนไหนที่จะชื่นชอบในงานไม้ไผ่ประตูนะครับเนี่ย ประตูแล้วก็ปิดปิดเปิดเปิดเนาะ อ่ากูภายในแบบทรงทรงแบบนี้นะครับเนี่ย อ่าเราไม่พี่ๆเขานอนแบบสบายๆเลยเนาะ ยกส่งถึงที่ได้เลยครับผมตอนนี้นะครับผมกับบ้านไม้ไผ่ขนาดกระทัดรัดนะครับผม โอเคนะครับ
ใหญ่ได้